السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ อิสลามเป็นศาสนาหนึ่งที่ผู้คนเขารู้จัก แต่จริงๆแล้วอิสลามไม่ได้หมายความแต่เพียงศาสนา หากแต่อิสลามคือระบบหรือระบอบการดำเนินชีวิต ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าคำว่าศาสนาที่ผู้คนเขาเข้าใจกันนั้น มันมักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญภาวนาหรือความผูกพันตัวเองอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า แต่อิสลามไม่ใช่มีความหมายหรือบทบัญญัติแต่เพียงแค่ตรงนั้น อิสลามเป็นระบอบการปกครองที่มีเงื่อนไขมีข้อมูลมีกฎกติกาอยู่ในอิสลามทุกเรื่องทุกประการ แม้แต่การบริหารการจัดการระดับประเทศ ระดับสังคมใหญ่ อิสลามก็มีระบบมีกฎกติกาหรือมีกรอบวางไว้อย่างชัดเจน ซึ่งแตกต่างไปจากศาสนาโดยทั่วไปที่มีอยู่ในโลกนี้ ศาสนาเหล่านั้นจะไม่มีระบบระบอบหรือกฎกติกาที่ว่าด้วยเรื่องของกฎข้อบังคับของสังคมของสมาชิกของสังคมที่อยู่ร่วมกันแต่ประการใด จากตรงนี้เองจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาแล้วก็สร้างความเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนั้นเรามีอิสลามมีแบบฉบับมีกฎกติกาของอิสลามเรากำกับดูแลไว้ทั้งสิ้น ผู้ศึกษาอิสลามเข้าใจดีว่าอิสลามนี้มีรายละเอียดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการร่วมหลับนอน มารยาทในการอยู่กับชุมชน มารยาทในการบริหารหรือจรรยาบรรณต่างๆเหล่านี้มีบทบัญญัติและมีกฎกติกาไว้ทั้งสิ้นเลยทีเดียว อิสลามมีความปรารถนาต้องการที่จะดูแลหรือตัรบียะห์เยาวชนของอิสลามให้อยู่ในกรอบอยู่ในกฎอยู่ในกติกา จะสังเกตเห็นได้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นการสร้างเยาวชนผ่านผู้ที่เป็นผู้ปกครองอันได้แก่พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในสังคมนั้น ให้ทำตนเป็นแบบอย่าง คนที่เป็นมุสลิมมีความพร้อมต่อการที่จะสอนคนรุ่นต่อไป ไม่ใช่เพียงการสอนในแง่ของเอาปากไปสอนไปตักไปเตือนเท่านั้น แต่คนมุสลิมทุกคนต้องพร้อมต่อการที่จะสอนในแง่ของการทำตนเป็นแบบอย่าง ทำตนเป็นแบบฉบับด้วย ใช่ว่า พูดจาตักเตือนอย่างหนึ่งแต่ตัวเองทำไม่ได้อย่างนั้นเป็นเรื่องตนากุตเป็นเรื่องที่ขัดกับศาสนาอิสลาม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับฟังดูแล้วเรื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ฟังกันง่ายๆหรอกแต่จริงๆแล้ว การปฏิบัติ เพื่อให้สอดประสานกันจริงๆ ระหว่างการกระทำ กับคำสอนหรือระหว่างการกระทำกับคำพูดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนในสังคมยุคนี้ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วรู้ดีรู้ชั่ว แต่การปฏิบัตินั้นค่อนข้างจะเป็นปฏิปักษ์ หรือเป็นการขัดกันเป็นการทะเลาะกันเป็นการสวนทางกันกับความรู้ที่ตัวเองรู้ว่าอะไรดีรู้ว่าอะไรชั่ว พ่อแม่ผู้ปกครองหลายรายทีเดียวอยากจะให้ลูกได้อยู่ในลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันตัวเองคือตัวของพ่อแม่หรือผู้ปกครองเองก็ไม่สามารถที่จะทำตนเป็นแบบอย่างได้ อย่างเช่นอยากจะบอกกับลูกว่าลูกอย่าริสูบบุหรี่เลย ลูกอย่าริกลับบ้านดึกๆเลยพ่อแม่บางรายก็ไม่สามารถที่จะงดบุหรี่ได้พ่อแม่บางรายก็ไม่สามารถที่จะ ไม่กลับบ้านดึกๆกล่าวคือต้องกลับดึกๆในขณะที่ก็บอกกับลูกว่าอย่ากลับบ้านดึกอะไรต่างๆในทำนองนี้นั่นแสดงให้เห็นว่าคำสอนคำแนะนำตักเตือนกับการปฏิบัตินั้นขัดกัน ซึ่งไม่มีอย่างนี้ในอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาสอนอะไรก็ตาม ท่านจะบอกว่าท่านจงปฏิบัติสิ่งที่ฉันสอนนั้นตามที่ฉันปฏิบัติ ท่านจงกระทำสิ่งที่ฉันสอนนั้นตามที่ฉันกระทำท่านจงพูดสิ่งที่ฉันสอนให้พูดนั้นตามที่ฉันพูดไม่ใช่ให้สอนขออภัยให้ปฏิบัติแต่เพียงเฉพาะที่สอนสั่งอย่างไรเท่านั้นแต่ท่านนบีก็ทำตนเป็นแบบอย่างเป็นเบ้าหลอมให้ได้ปฏิบัตินอกเหนือไปจากคำแนะนำโดยวาจาที่จะบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ผู้ศึกษาหรือผู้ที่เป็นธรรมทายาทของท่านนบียังสามารถเรียนรู้จากคำสอนของท่านนบีได้จากการปฏิบัติของท่านนบีด้วย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับในเรื่องละหมาดเป็นอาทินบีจะบอกว่า ศ็อลลูกะมารอไอตุมูนีอุศ็อลลีท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนที่ท่านทั้งหลายเห็นฉันละหมาด ในเรื่องการประกอบพิธีฮัจญ์นบีบอกว่าคูซูอันนีมานาซิกะกุม ท่านจงนำเอาขั้นตอนและรูปแบบการประกอบพิธีฮัจญ์ ไปจากฉันดูการกระทำของฉันว่าฉันทำลำดับขั้นตอนของการประกอบพิธีฮัจญ์อย่างไรให้ปฏิบัติตามที่ฉันได้ปฏิบัติก็แปลได้ความว่าไม่ได้นบีไม่ได้ใช้ให้คนละหมาดโดยท่านไม่ได้ทำและก็โดยไม่ให้คนได้ลอกเลียนแบบจากการกระทำของท่านและแม้แต่กระทั่งการประกอบพิธีฮัจญ์ก็เช่นเดียวกันไม่ได้ใช้ให้ กระทำโดยไม่ได้ให้ดูแบบฉบับจากการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่าน จึงแปลได้ความว่าถ้าเราจะโฟกัสเรื่องนี้ลงไปหรือเราจะมองเรื่องนี้อย่างอิสลามแล้ว หนีไม่พ้นเลยต่อการที่ผู้สอนจะต้องทำตนเป็นแบบอย่างทั้งในด้านวจีกรรมคือคำพูดในด้านพฤติกรรมคือการกระทำให้พร้อมต่อการที่ใครก็ตามจะสามารถเลียนแบบได้ไม่ว่าจะเลียนแบบจากคำพูดหรือเลียนแบบจากพฤติกรรมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้ความเข้าใจแล้วก็ให้ความซึมซับระหว่างผู้สอนกับผู้ปฏิบัติได้ชัดเจนซึ่งนั่นก็แปลได้ความว่าผู้ถูกสอนอันได้แก่นักเรียนจะได้ไม่ค้างคาหรือเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาสอนเราแต่เขาไม่ทำ เอ๊ะทำไมเขาทำแต่เขาไม่ให้เราทำอะไรต่างๆในทำนองนี้เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราอยู่ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับอัลลอฮ์ได้สอนผ่านผู้ปกครองสอนผ่านผู้นำลงไปถึงตัวผู้ที่เป็นเยาวชน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับจากกรณีตรงนี้แหละเป็นเหตุทำให้ เรามีความจำเป็นจะต้องใส่ใจแล้วก็โฟกัสกันให้จริงๆว่า ความขัดข้องที่มันเกิดขึ้นจากประเด็นดังกล่าวตรงนี้ มันเกิดขึ้นจาก เหตุผลหรือมันเกิดขึ้นจากตัวไหนที่เราจะต้องจับให้ได้หรือโฟกัสเรื่องนี้ให้ได้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนผู้ปกครองทุกคนว่า เมื่อจะ มีเป็นสามีคนหรือเป็นภรรยาคนเนี่ย สอนเราตั้งแต่ให้เริ่มเลือกคู่ครองที่จะมาร่วมหลับนอนกับเราที่จะมานิกะห์กับเรา เขาจะต้องเป็นคนที่ ต้องเลือกเอาสวยไหมต้องเลือกเอารวยไหมต้องเลือกเอามีศาสนาด้วยไหมต้องเลือกเอามีตระกูลดีด้วยไหม ถ้าเราหาได้ครบคุณสมบัติ4ประการนี้ก็ช่างเป็นโชคดีของคนคนนั้นเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราหาไม่ได้ศาสนาก็เน้นว่า จงเฟ้นหาคนที่มีศาสนาก่อนเป็นอันดับแรก ท่านทั้งหลายครับหลายคน ที่พยายามจะเลือกคู่ครอง โดยไม่ได้โฟกัสเรื่องของการมีศาสนาของคู่ครอง แต่จะโฟกัสในเรื่องของความสวย โฟกัสในเรื่องของรอยยิ้มโฟกัสในเรื่องของ สวดทรงโฟกัสในเรื่องของตระกูล หลายคนที่ได้เลือกจากการโฟกัสหรือการมองสิ่งต่างๆเหล่านั้น พบว่าหลังจากเขาได้เข้าสู่พิธีสมรส มีความพร้อมต่อการที่จะเป็นพ่อคนแม่คนแล้วหลายคนมีความรู้สึก เสียใจ หลายคนมีความรู้สึกไม่สบายใจอยากจะถอนตัวเองออกมาบางรายก็บอกว่า อย่าริเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าหากว่าไม่มีความพร้อมหรือการตัดสินใจไม่ได้อยู่ในวงจรของศาสนาที่ชัดเจนแล้วมักจะประสบกับความ ท้อแท้หรือความเสียใจในอนาคตหลังจากที่เข้าสู่พิธีสมรสแน่นอนเลยทีเดียว อิสลามให้ได้สอนเรา ตั้งแต่ต้นไม่ได้สอนเราในตอนปลายเหตุ ต้องการที่จะให้เยาวชนเป็นคนดีต้องการที่จะให้เยาวชนเป็นคนที่มีลักษณะของ จรรยาบรรณในแบบอิสลามอิสลามบอกให้เลือกตั้งแต่คนที่เป็นแม่อิสลามได้บอกว่าให้เลือกตั้งแต่คนที่จะมาเป็นพ่อของลูกเรา ว่าเขาจะต้องเป็นคนอย่างไรสรุปแล้วก็คือจะต้องเป็นคนที่มีศาสนาเข้าใจศาสนา ทั้งสองฝ่ายอยู่ในกฎอยู่ในกติกาผู้เป็นสามีก็ปฏิบัติตัวต่อภรรยาตามหลักการของศาสนา ภรรยาก็ปฏิบัติตัวต่อสามีตามหลักการของศาสนา ไม่ใช่สามีปฏิบัติตัวตามอารมณ์ตามความต้องการแล้วต้องการอยากจะให้ภรรยาได้คล้อยตามความต้องการของตัวเองและก็ไม่ใช่ต่อการที่ผู้เป็นภรรยาจะปฏิบัติตามอารมณ์ตามฮาวานัฟสูของตัวเองเพียงเพื่อต้องการที่จะให้สามีได้สยบได้ยอมอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่อิสลามได้กำหนดเอาไว้ว่าทั้งสามีภรรยามีกฎมีกติกาอันได้แก่อิสลามแปลว่าสามีก็ทำตามหลักอิสลามภรรยาก็ทำตามหลักการของศาสนาอิสลาม ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วความท้อแท้ใจมันก็ไม่เกิดขึ้นไม่ว่ากับฝ่ายใดก็ตามและความรู้สึกที่ว่าตัวเองเสียเปรียบ ทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่ทำดีก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกันในฐานะที่เราเป็นสามีเราก็ทำหน้าที่ของการเป็นสามีของเราส่วนภรรยาจะขานรับจะปฏิบัติตัวของเขาเองในฐานะของการเป็นภรรยาหรือผู้เป็นภรรยาหรือไม่นั้นมันคงไม่ใช่การที่เราปฏิบัติตัวถูกต้องตามหลักการของศาสนาที่ว่าในเรื่องการเป็นสามีแล้วมันจะเป็นเหตุทำให้เขาได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องในฐานะของการเป็นภรรยาไม่ใช่เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อภรรยาภรรยาก็ไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติเพื่อเราแต่ทั้งสองขอเถอะครับขอให้ได้ปฏิบัติตามหลักการของศาสนานั่นแหละความท้อแท้ใจความเสียอกเสียใจหรือการเสียเปรียบที่จะคิดเอาว่าอุตส่าห์ทำดีแต่ไม่เห็นได้รับความดีตอบมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเราทำกันเพื่ออัลลอฮ์สรุปแล้วก็คือต้องการที่จะให้เราได้บริหารและจัดการชีวิตของเราเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านไม่ใช่เพื่อใครแม้แต่กระทั่งตัวเองก็ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อภรรยาไม่ใช่เพื่อลูกแต่ทำทุกอย่างตามกฎกติกาที่ว่าด้วยเรื่องของหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อลูกว่าด้วยเรื่องของหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อคู่ครอง โดยการกระทำนั้นเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน เมื่อ จะร่วมหลับนอนกับผู้เป็นภรรยาก็ให้ขอดุอา ครับไม่ทราบว่ายังจำกันได้หรือเปล่าดุอาต้องอ่าน เพื่อจะได้ขับไล่ชัยฏอนออกไป เพื่อจะได้ไม่มีใครก็พูดว่าไอ้ลูกที่พ่อแม่ไม่ได้บิสมิลลาห์อะไรต่างๆในทำนองนั้น หลังจากนั้นแล้ว เมื่อภรรยาตั้งครรภ์ ก็ให้ภรรยาเป็นคนที่มีอารมณ์ดีตลอด พูดจากับลูกได้ในที่อยู่ในครรภ์ด้วยกับการอ่านอัลกุรอานด้วยกับการสร้างอุปนิสัยสร้างอารมณ์ให้ดีลูกก็จะได้ ซึมซับเอาอารมณ์ดีๆจากผู้ที่เป็นแม่และแน่นอนที่สุดต่อการที่ภรรยาจะมีอารมณ์ดีได้นั้นฝ่ายสามีมีบทบาทมีอิทธิพลพอสมควร ที่จะไม่ชวนทะเลาะกับเขาอารมณ์เขาจะได้ดีบางครั้งบางประการเราก็ต้องยอมเพียงเพื่อให้เขาได้พยายามรังสรรค์อารมณ์ที่ดีซึ่งอารมณ์ที่ดีนั้นจะได้ปลูกเข้าไปสู่จิตสำนึกของผู้ที่เป็นลูกซึ่งกำลังปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของผู้เป็นมารดา พอคลอดออกมาแล้ว ก็ให้อาซานที่หูขวาให้อีกอมะที่หูซ้าย ครับเมื่อสมัยก่อนนี้ เขามีคนทำคลอดชาวบ้านเขาเรียกหมอตำแย อย่างนั้นพอคลอดแล้วฝ่ายผู้เป็นสามีถ้าไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนนะครับไม่ได้ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็คงจะอยู่กับภรรยาที่กำลังคลอดอยู่ ก็ทันแหละครับต่อการที่เมื่อคลอดออกมาแล้วจะสามารถอาซานให้แก่ลูกของตัวเองที่หูขวาอีกอมาที่หูซ้ายก็แปลได้ความว่าเสียงแรกที่ลูกของเราเมื่อคลอดออกมาสู่ดุนยาแห่งนี้ที่เขาได้ยินก็คืออัลลอฮุอักบัรเพราะอาซานก็คืออัลลอฮุอักบัร อีกอมาก็คืออัลลอฮุอักบัรเขาได้ยินเสียงคำว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เป็นสิ่งแรกที่เข้าไปสู่ประสาทหูของเขา และเสียงนี้มันไม่ได้ไปอยู่ที่หูอย่างเดียวมันเลื่อนเข้าไปสู่สมองส่วนหน้าส่วนกลางและส่วนหลังซึ่งสมองส่วนหน้าของคนก็คือสัมผัสรับรู้สมองส่วนกลางก็คือวิเคราะห์พินิจพิจารณาสมองส่วนท้ายก็คือเก็บข้อมูลแปลได้ความว่าเมื่อเราได้อาซานที่หูของลูกเราหรืออิกอมาที่หูของลูกเราแล้ว คำสอนจากคำอาซานนั้นมันก็จะลื่นไหลเข้าไปสู่ประสาทส่วนหน้าส่วนกลางแล้วมันก็จะถูกไปเก็บไว้เหมือนกับเราอัดเทปไว้ที่ประสาทส่วนหลังของเราลูกของเราก็จะมีคำว่าอัลลอฮุอักบัรอยู่ในประสาทเป็นการรองก้น เป็นการรอง ข้อมูลหรือเป็นข้อมูลที่เด่นชัดที่สุดที่ถูกวางลงไปก่อนในภาชนะอันได้แก่ประสาทหรืออันได้แก่สมองของลูกเราต่อไปถ้าหากว่าจะมีอะไรมาทับมาเกนี่มันเป็นไปไม่ได้เพราะจริงๆแล้วไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์มีอิทธิพลที่สุดไม่ว่าเราจะหลงไหล หรือไม่ว่าลูกของเราจะเกะกะเกกเมื่อเรกอย่างไรแต่อัลลอฮ์ก็จะคุ้มครองเนื่องจากอัลลอฮ์คือเสียงแรกอัลลอฮ์คือบุคคลแรกอัลลอฮ์คือพระองค์แรกที่บรรจุลงไปหรือที่สมองของเขาได้บริโภคเข้าไป ท่านทั้งหลายครับหลังจากนั้นพอได้7 วัน ก็ให้ทำการเชือดกุรบัน ให้ตั้งชื่อในวันที่7โดยนับเอาวันคลอดเป็นวันที่1ครับ มีการกอมัดมีการอาซานมีการตั้งชื่อมีการเชือดอากีกอฮ์ เป็นการตะฟาอุลเป็นการสร้างมิติใหม่ที่ดีที่งามให้แก่ลูกของเราการเจริญเติบโตของลูกเราก็เจริญเติบโตไปในวิถีทางแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านก็โตขึ้นไปได้วัยอาเกนบาเล็กและก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ครับที่จะต้องหาคู่ครองให้ไม่ว่าลูกนั้นจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายพ่อแม่จะต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของการหาคู่ครองให้ ครับในทันทีที่เขามีเมนในทันทีที่เขาสู่วัยบรรลุศาสนาภาวะแล้วก็ให้หาคู่ครองให้แก่เขาอย่าให้เขาหาเองเพราะเขาหาเองนี่บางทีวงจรในการพิจารณาในการหาของเขาอาจจะมีไม่ครบวงจรเมื่อหามาได้แล้วมันก็กลายมาเป็นลูกสะใภ้ที่เราเกลียดกลายมาเป็นลูกเขยที่เราเกลียดแต่ถ้าหากว่าเราร่วมด้วยช่วยกันปรึกษาหารือกับผู้เป็นลูกเราด้วยกับการหาสมาชิกคนใหม่ของครอบครัวเราไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของลูกเขยหรือลูกสะใภ้ก็ตามก็จะอยู่ในวงจรของการปรึกษาหารือที่ได้จากคุณพ่อคุณแม่และนี่คือการมองอย่างอิสลามเพื่อที่จะให้เยาวชนได้รับการพัฒนาการอย่างถูกต้องแน่นอนจะต้องเจาะใจหรือโฟกัสเรื่องบางเรื่องแล้วก็พยายามสนใจกับการที่เราจะเจาะใจเรื่องนั้นมันจึงจะสามารถสืบทอดหรือ ขยับขึ้นไปสู่ขั้นตอนที่มีพัฒนาการไปในทางที่ดีได้ ครับต้องขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์